สมิงโหด แฝงร่าง อาละวาด พลานสม ฉันว่าเราต้องรีบหาทางรู้ให้ได้แล้วนะ ว่าตัวอะไรที่เข้ามาฉีกเนื้อกระชากไส้คนในหมู่บ้านกิน เพราะนี่ยังไม่ถึงเดือน แต่ชาวบ้านตายในลักษณะเดียวกันเป็นศพที่สี่แล้ว ถ้าขืนนิ่งนอนใจ แล้วปล่อยเวลาให้เนิ่นนานมากไปกว่านี้ พวกเราจะตายกันหมด ผู้ใหญ่สมปองพูดขึ้นด้วยความหนักใจ ขณะยืนมองร่างของลูกบ้านหนุ่ม ที่ถูกกัดฉีกจนเละเทะ เนื้อหนังหลุดแหว่งขาดหาย ท้องไส้ถูกแหวกจนเป็นแผลเวอะหวะ ตับไตเครื่องในหายไปเกือบหมด เหลือเพียงเศษชิ้นเนื้อเล็กๆ ที่ล่วงหล่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้นหญ้า โดยมีคราบเลือดแห้งเกลอะกรัง สาดกระเซ็นติดอยู่ตามกิ่งไม้รอบๆร่างไร้วิญญาณ ซึ่งมันช่างเป็นภาพที่น่าสยดสยอง จนชาวบ้านที่มามุงดู ถึงกับต้องเบือนหน้าหนี ผู้ใหญ่สมปองก็รู้ว่าพวกเราจัดเวรยาม และช่วยกันดูแลมาตลอดทุกคืน ตั้งแต่ชาวบ้านตายคนแรก แต่ดูเหมือนไอ้ฆาตกรจะรู้ความเคลื่อนไหวของพวกเราตลอดเวลา เพราะเมื่อไหร่ที่พวกเราเดินเวรยามไปทางทิศเหนือ มันก็จะเข้าตะครุบเหยื่อทางทิศใต้ กว่าพวกเราจะรู้ แล้ววิ่งกลับมาช่วย มันก็กระชากลากไส้ ฉีกเนื้อหนังจนไม่เหลือชิ้นดี แล้วหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย พลานสมตอบ พร้อมกับเดินก้มๆเงยๆสำรวจหารอยเท้าฆาตกรปริศนา รอบๆศพอย่างละเอียดถี่ยิบ ถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่เพิ่มเวรยามให้เป็นกะละสองกลุ่มล่ะ กลุ่มหนึ่งเดินไปทางทิศเหนือ อีกกลุ่มเดินไปทางทิศใต้ แล้วจะเอาอาวุธที่ไหนมาล่ะ ผู้ใหญ่ อย่าลืมสิว่าอาวุธของพวกเราน่ะ มันมีไม่พอ ทุกวันนี้ยังใช้อาวุธปืนแค่สองกระบอก แล้วผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เรียกว่าใครเข้าเวรและใช้ปืนเป็นก็จะได้ถือ ส่วนคนอื่นๆก็ใช้เพียงจอบเสียม และดาบเก่าๆที่สนิมเกาะจนหนาเตอะ ยังไม่รู้เลยว่าถ้าเจอฆาตกร แล้วจะฟันหัวมันเข้าไหม พรานสมพูดในขณะที่ก้มลงดูตรงพื้นดิน ซึ่งห่างจากศพราว 4-5 เมตร แล้วขมวดคิ้วด้วยความฉงน มีอะไรหรือพราน ผู้ใหญ่สมปองเอ่ยถาม พร้อมเดินเข้ามานั่งยองๆข้างๆพลานสม ข้ารู้แล้ว ว่าไอ้ตัวอะไรที่มันกัดกินชาวบ้านตาย มันตัวอะไรล่ะพลาน ผู้ใหญ่ถามขึ้นอย่างสงสัย เสือสมิง พลานใหญ่เอ่ยเสียงเข้ม ทำเอาทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุตะลึงงันอ้าปากค้างด้วยความหวาดกลัว เพราะการตายของชาวบ้านก่อนหน้านี้ ทุกคนต่างคาดเดาว่ามันอาจจะเป็นเสือโหยหิว ที่ออกมาจากป่าใกล้ๆหมู่บ้านแล้วเจอกับคนเคราะห์ร้ายโดยบังเอิญจึงถูกกัดกินเป็นอาหารแต่นี่ถ้าเป็นเสือสมิงอย่างที่พรานสมพูดจริงๆการกำจัดมันคงยากลำบากมากขึ้นเป็นทวีคูณเพราะว่ากันว่าเสือสมิงล้วนแล้วแต่เป็นพวกที่มีอาคมขลังแล้วชาวบ้านอย่างพวกเขาที่มีวิชาแค่ทำไร่ทำนาคงไม่แคล้วเป็นเหยื่อหากเผชิญหน้ากัน เสือสมิงเหรอ โอ้ย ถ้างั้นฉันขอถอนตัวไม่เข้าเวรด้วยแล้ว มีดดาบทื่อๆของฉันอย่าว่าแต่จะฆ่ามันเลยตัดขนมันจะขาดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ชายหนุ่มคนหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่างหวาดกลัว ฉันก็ไม่เอาเหมือนกัน ชายอีกคนพูดเสริมทำเอาผู้ใหญ่สมปองถึงกับต้องหันหน้ามามองพลานสมแล้วถามขึ้นเพื่อความมั่นใจ พลานแน่ใจได้ยังไงว่ามันคือเสือสมิงน่ะ ก็ดูจากรอยเท้าที่กดลึกลงบนพื้นหญ้านี่ไง ผู้ใหญ่ไม่เห็นเหรอ มันคือรอยเท้าเสือที่มีขนาดใหญ่โตชัดๆแต่พอมันเดินห่างออกมา รอยเท้าเสือกลับหายไปซะเฉยๆกลายเป็นรอยก้าวเดินของมนุษย์แทน จากประสบการณ์ของข้ามันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากเสือสมิง แล้วนี่เราจะเอายังไงดี ดูเหมือนชาวบ้านถอดใจไม่ยอมเสี่ยงตายไล่ล่าไอ้ฆาตกรกันหมดแล้ว ไม่เป็นไร อย่าไปว่าชาวบ้านเลย เพราะถ้าเผชิญหน้ากันจริงๆอาวุธในมือก็คงช่วยอะไรไม่ได้ จะพากันตายซะเปล่าๆเอาอย่างนี้ เดี๋ยวข้าหาวิธีจัดการเอง แต่ขอแรงทุกคนกระจายข่าวให้ชาวบ้านระมัดระวังตัวกันมากๆหน่อยในช่วงนี้ คนที่เคยทำไร่ใกล้ๆป่าก็ให้หยุดทำไปก่อน รอจัดการสมิงโหดได้แล้วถึงค่อยเข้าไปทำต่อ แล้วก็ขึ้นเรือนชานก่อนมืดค่ำ ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดด้วยล่ะ ถ้าจะให้ดีและปลอดภัยมากขึ้น ก็หาไม้หาฟืนท่อนใหญ่ๆมาจุดก่อสุมไฟไว้กะให้อยู่ได้ทั้งคืนยิ่งดี แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่ช่วยเอาร่างที่แหลกเละนี่ไปให้สัปเหร่อจัดการก่อน พรานสมพูด พร้อมลุกเดินออกไปทันทีทำเอาผู้ใหญ่สมปองต้องตะโกนถามด้วยความสงสัย อ้าว แล้วนั่นพรานจะไปไหนล่ะ ข้าจะไปทำธุระ จะกลับตอนค่ำๆอย่ามัวสงสัย รีบทำตามที่ข้าบอก พรานสมหันมาตะโกนตอบ แล้วเดินจากไปอย่างร้อนรน และหลังจากกระจายข่าว บอกกล่าวตักเตือนชาวบ้านเรื่องเสือสมิงแล้ว ผู้ใหญ่สมปองก็รีบกลับเข้าบ้านทันที เพื่อเตือนภัยให้นางเพนเมียคู่ทุกข์คู่ยาก และไอ้ปั่นลูกชายคนเดียวได้รับรู้ เพื่อระวังตัวให้มากขึ้น เพนเอ้ย ผู้ใหญ่สมปองตะโกนเรียกเมียรัก ทันทีที่ก้าวเท้าขึ้นเรือน จ้า พี่ผู้ใหญ่ ฉันอยู่นี่ นางเพนขานรับ พร้อมกับชะโงกหน้าออกมาจากในครัว อ้าว ทำกับข้าวอยู่เหรอ แล้ววันนี้เจ้าป่านมันออกมากินข้าวกินปลาบ้างหรือเปล่าล่ะ ผู้ใหญ่เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ยังไม่เห็นมันกินสักมื้อเลย ฉันไปเคาะประตูเรียกหลายครั้งแล้ว แต่มันก็ตอบแค่ยังไม่หิว ยังไม่หิว นี่ฉันก็จนปัญญาจริงๆ จะพาไปหาหมอก็ไม่เอา มันเป็นอย่างนี้มาเกือบเดือนแล้วนะพี่ ตั้งแต่เข้าป่าไปหายิงนกตกปลา ก็กลับมาเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว ถ้าฟ้าไม่มืดก็ไม่ยอมออกจากห้อง จนเนื้อตัวขาวซีด เพราะไม่เคยโดนแดดมานาน นางเพนพูด พร้อมกับหันหน้าไปคนแกงส้มในหม้อที่เริ่มเดือด เดี๋ยวขอข้าจัดการเรื่องเสือสมิงที่เข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านให้เสร็จสิ้นก่อน แล้วค่อยคิดหาวิธีพาเจ้าปั่นไปรักษา แต่วันนี้เองต้องเร่งมือทำกับข้าวให้เร็วหน่อย จะได้รีบกินรีบขึ้นเรือน ยังไงก็ต้องระวังให้มากๆหน่อย เพราะไม่รู้ว่าคนในหมู่บ้านเราเป็นสมิง หรือว่าพเนจรมาจากที่อื่น ถ้ากินข้าวกินปลาเสร็จแล้วข้าจะออกไปหาพรานสมสักครู่ เอ็งอยู่บ้านก็อย่าลืมปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนาด้วยล่ะ เดี๋ยวข้าจะก่อไฟไว้ให้กองหนึ่ง ป้องกันไว้ก่อน เผื่อไอ้สมิงผ่านมาทางนี้ มันจะได้ไม่กล้าเข้า จ้า งั้นพี่ไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน พี่อาบน้ำเสร็จกับข้าวก็คงเสร็จพอดี นางเพนเอ่ยบอกผู้ใหญ่ แล้วจับฟืนยัดเข้าเตา เพื่อเพิ่มความร้อนแรงของไฟ อาหารจะได้สุกเร็วขึ้น และหลังจากผู้ใหญ่สมปอง อาบน้ำอาบท่า และกินข้าวกินปลาเสร็จแล้ว เขาก็คว้าปืนลูกซอง ที่ห้อยเกี่ยวอยู่ตรงต้นเสากลางบ้าน เอามาสะพายไว้บนบ่าแล้วจ้ำพรวดพรวดออกจากบ้านไปทันทีโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีสายตาดุร้ายกำลังมองตามหลังเข้ามาจากช่องหน้าต่างห้องของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เปิดแง้มเพียงเล็กน้อยพอแค่เอียงหน้ามองส่องออกมาได้เท่านั้น และไม่นานนักผู้ใหญ่สมปองก็เดินมาถึงบ้านของพรานสมที่กำลังนั่งคุยอยู่กับชายแปลกหน้าซึ่งผู้ใหญ่แน่ใจว่าไม่เคยเห็นมาก่อน และทันทีที่พรานสมเหลือบไม่เห็นผู้ใหญ่เขาก็รีบกวักมือเรียกให้เข้ามานั่งร่วมวงทันที ผู้ใหญ่ นี่พรานแก้วเพื่อนของฉันที่เก่งกล้าเรื่องวิชาอาคม แล้วก็มีของขลังมากมายไล่ล่าปราบสมิงมาแล้วนับไม่ถ้วนจนชื่อเสียงเลื่องลือไปหลายหมู่บ้าน ฉันเลยไปขอให้มาช่วยพวกเราน่ะ ไอ้สม เอ็งนี่ก็พูดเกินไป อย่าไปเชื่อมันผู้ใหญ่ ข้าก็แค่เคยปะทะกับเสือสมิงเท่านั้น เอาละ ข้าว่าเรามาเข้าเรื่องดีกว่า จากเรื่องราวที่ไอ้สมเล่ามา ดูไอ้เสือสมิงตัวนี้มันโหดร้ายไม่เบาเลยทีเดียว แล้วอย่างนี้ พอจะมีทางกำจัดมันไหมล่ะพรานแก้ว ก็ต้องลองดู มันไม่น่ายาก พรานแก้วตอบคำถามผู้ใหญ่ พร้อมกับใช้มือขยี้จมูกไปมาเหมือนเขาได้กลิ่นที่ไม่สู้ดีนัก เดี๋ยวคืนนี้ฉันกับพรานสมจะเริ่มทำพิธีกัน งานนี้มันค่อนข้างอันตราย ผู้ใหญ่กลับบ้านไปก่อนนะ ปล่อยให้พวกฉันสองคนลุยเองจะได้ไม่ต้องห่วงกัน ขอแค่ผู้ใหญ่กับครอบครัวอย่าลงเรือนเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พอ ผู้ใหญ่สมปองฟังเหตุผลของพรานแก้วแล้วก็เห็นด้วย เพราะถึงเขาอยู่ก็คงช่วยอะไรไม่ได้ มีแต่จะเป็นภาระ ดีเหมือนกัน เพราะก็เป็นห่วงนางเพนกับเจ้าปันอยู่ งั้นข้ากลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวจะมืด และเมื่อผู้ใหญ่กลับไปแล้ว พรานแก้วก็เอ่ยขึ้น ข้าได้กลิ่นสาบเสือจางๆมาจากตัวผู้ใหญ่สมปองว่ะ เฮ้ย จริงเด้ ผู้ใหญ่แกไม่ใช่คนเล่นของนะเว้ย แล้วอีกอย่าง บ้านแกก็มีแค่เมียแล้วก็ลูกชายอีกคนนึงเท่านั้น และที่ได้ยินข่าวมา ลูกชายเขาก็ป่วยเมื่อเดือนที่แล้ว ไม่รู้ว่าหายหรือยัง แต่ระยะหลังๆข้าก็ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าปั่นเหมือนกันนะ ธรรมดามันจะเป็นคนขยันขันแข็ง ช่วยผู้ใหญ่ทำไร่ทำสวนอยู่เป็นประจำ แล้วเจ้าปั่นมันเป็นคนเรียบร้อยไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครเลย ไม่น่าจะใช่นะจมูกเองได้กลิ่นผิดเพี้ยนไปหรือเปล่า เอ็งนั่งอยู่เหนือลม อย่ามาเถียงข้าที่อยู่ใต้ลม แล้วข้าก็แน่ใจว่า จมูกยังโล่งเป็นปกติดี และแม่นยำเรื่องกลิ่นสาบเสือแน่นอน ถึงแม้มันจะเป็นกลิ่นที่เจือจางบางเบาก็ตาม เอาเถอะ เดี๋ยวคืนนี้ได้รู้กัน ข้าจะไล่ล่าจับเสือสมิงให้ได้ เอ็งคอยดู พลานแก้วพูดเสียงเข้ม มันทำให้พลานสมเริ่มคล้อยตาม หรือว่าผู้ใหญ่เป็นเสือสมิงวะ ว่าแล้วทำไมไอ้สมิงโหดถึงได้หลบหลีกกลุ่มเวรยามไปได้ทุกครั้ง พลานสมถึงกับตบเข่าฉาดเมื่อนึกขึ้นมาได้ และแล้ว ความสงัดเงียบก็เคลื่อนตัวเข้าครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณ ในขณะที่บ้านหลังอื่นๆมีแสงไฟจากกองฟืนที่พร้อมใจกันจุดก่อส่องสว่างเจิดจ้า จนละลายความมืดมิดให้คลายตัวลง แต่บ้านของพลานสม กลับถูกปล่อยให้ตกอยู่ในความมืดอย่างตั้งใจ สองพรานป่า นั่งฝังตัวเงียบอยู่ภายในหลักเขตเวทมนต์ ใต้เงาดำทะมึนของต้นมะม่วงข้างบ้าน เอ็งว่ามันจะมาไหมวะ พลานสมกระซิบถามเพื่อนอย่างไม่แน่ใจ เพราะเวลาที่ล่วงเลยมาเนิ่นนานแต่ยังไม่มีวี่แววของไอ้สมิงโหด จะปรากฏตัวเผยโฉมออกมาให้เห็นเลย แต่ทว่า ในขณะที่พลานแก้วกำลังจะอ้าปากตอบคำถามของพลานสม เขาก็ต้องเปลี่ยนใจหุบปากเงียบ เมื่อมีเสียงเหมือนคนกำลังวิ่งตรงเข้ามาหา พร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยน้ำเสียงที่หอบเหนื่อย พลานสม พลานสมอยู่ไหมช่วยด้วย และเพียงพริบตา เจ้าของเสียงก็มายืนหอบหายใจตัวโยนอยู่เบื้องหน้าของทั้งสองคน อ้าวเฮ้ยเจ้าปัน ใครเป็นอะไร วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว พลานสมเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง พ่อฉันน่ะสิอยู่ดีๆก็กลายเป็นเสือเข้าตะครุบกัดขย่ำแม่ฉันใหญ่แล้ว เร็วรีบไปช่วยแม่ฉันที นั่นไง ผู้ใหญ่สมปองเป็นสมิงจริงๆด้วย ไปไอ้แก้ว รีบไปช่วยแม่ของเจ้าปันหน่อย พลานสมลุกพรวดทันทีแล้วหันมาเร่งเร้าพลานแก้วให้ลุกตาม พร้อมกับเตรียมก้าวเดินออกจากหลักเขตเวทมนต์ด้วยเพราะความเป็นห่วงไม่อยากให้มีคนตายเพิ่มพลานสมจึงไม่ได้หยุดคิดและไตร่ตรองให้รอบคอบ แต่ทว่ายังไม่ทันที่เขาจะขยับเท้าก้าวเดินพลานแก้วก็ส่งเสียงห้ามปรามขึ้นมาซะก่อน อย่าออกไป ด้วยน้ำเสียงที่จริงจังหนักแน่นของพรานแก้ว ทำเอาพรานสมต้องชะงักงันในทันที และเมื่อเห็นว่าเพื่อนหยุดการก้าวเดินแล้ว พรานแก้วก็หันมาพูดกับชายหนุ่มที่ยืนตะคุ่มอยู่ในความมืดตรงหน้า ด้วยเสียงที่นุ่มนวล พ่อหนุ่ม เดี๋ยวข้าจะไปช่วย ถ้าหากเองสามารถเข้ามาในเขตเวทมนต์ได้ โอ้ย จะอะไรนักหนา แม่ฉันจะตายก่อนถ้าขืนชักช้าแบบนี้ เอานาไม่เสียเวลามากหรอก แค่ก้าวเข้ามาเท่านั้นข้าก็จะไปช่วยแม่เองทันที แต่ที่มันจะชักช้า ก็คงเป็นเพราะเองแล้วละที่โยกโย พลานแก้วพูดในขณะที่เอื้อมมือเข้าไปหยิบหุ่นปั้นเล็กๆในย่าม เอามาตั้งเตรียมพร้อมไว้ตรงหน้า เอา ว่าไงล่ะ เดินเข้ามาแค่ก้าวเดียวเท่านั้น พลานแก้วพูดเร่งเร้า แต่แทนที่เจ้าปั่น จะก้าวขาเข้ามาในเขตเวทมนต์ตามที่พรานแก้วบอก มันกลับก้มลงหมอบคลานไปกับพื้นหญ้าต่อหน้าสองพลานไพร และเพียงพริบตาเดียว ร่างของมันก็ค่อยๆยืดยาวขยายใหญ่ กลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวมหึมา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้ปันเป็นเสือสมิง พลานสมอุทานลั่น อย่างไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ไอ้สมิงโหดแยกเขี้ยวที่ยาวงง พร้อมกับส่งเสียงข่มขวัญคำรามลั่น แล้วเดินวนรอบเขตเวทมนต์เหมือนหาทางเข้าจู่โจม พลานแก้ว ผู้ที่เคยผ่านการต่อสู้กับสมิงมานักต่อนัก ไม่รอให้มันบุกเข้ามาถล่มก่อน เขานั่งหลับตา รีบเร่งร่ายคาถางึมงำเพียงครู่ ก็เป่าลมพรวดใส่หุ่นดินปั้นสีดำมะเมื่อม ที่วางอยู่ตรงหน้าทันที โดยทำซ้ำๆถึง3 ครั้ง3 ครา แล้วหยิบหุ่นเกลี้ยงขึ้นไปกลางอากาศอย่างแรง และทันทีที่หุ่นปั้นตัวเล็กๆหลุดออกจากมือของพลานแก้ว มันก็ขยายร่าง กลายเป็นเสือดำตัวมหึมา และในฉับพลัน เสือดำอาคม ก็แยกเขี้ยวกลางกรงเล็บที่แหลมคม ทะยานถาโถมเข้าใส่สมิงโหดอย่างดุดันและรุนแรง สัตว์อาคมทั้งสองตัว เข้าโรมรันพันตูกันอย่างดุเดือด ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ อยู่ครู่ใหญ่ และแล้วไอ้สมิงโหด ก็ตกเป็นผู้พ่ายแพ้ เมื่อสู้ความแคล่วคล่องว่องไวของเสือดำอาคมไม่ไหว มันจึงถูกสัตว์เวทมนต์ของพลานแก้ว กัดเข้ากลางลำคอ จนจมเขี้ยว แล้วสะบัดเหวี่ยงไปมาจนเนื้อหนังและหลอดลมขาดสะบั้น ร่างใหญ่โตของไอ้สมิงร้าย แข็งเกร็ง ชักกระตุกอยู่ 2-3 ที ก็ค่อยๆแน่นิ่งไป ซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับ ร่างที่ค่อยๆแปลเปลี่ยน กลับกลายเป็นชายชราสวมใส่เสื้อผ้าเหมือนฤาษีชีไพร ที่มองยังไงมันก็ไม่ใช่เจ้าปั่น ลูกชายผู้ใหญ่สมปองแน่ๆทั้งสองพลานรอจนกระทั่งเช้า เพราะไม่แน่ใจว่าสมิงมีตัวเดียวหรือเปล่า และหลังจากแสงอาทิตย์จับขอบฟ้าพวกเขาก็รีบกระจายข่าวบอกกล่าวให้ชาวบ้านรับรู้โดยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียด แล้วชักชวนกันไปหาผู้ใหญ่สมปองที่บ้านด้วยความเป็นห่วง เพราะพรานแก้วคิดว่าไอ้สมิงตัวนี้มันอยู่ใกล้ผู้ใหญ่แน่ๆจากกลิ่นสาบเสือที่เขารู้สึกได้เมื่อวาน และเมื่อทุกคนมาถึงต่างช่วยกันตะโกนเรียกอยู่นานแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆโต้ตอบออกมา พรานสม ฉันว่ามันยังไงอยู่นา เราขึ้นไปดูเลยดีไหม ชาวบ้านหนุ่มเอ่ยถาม พรานสมไม่ตอบ แต่รีบสาวเท้าขึ้นบันไดอย่างร้อนรน แต่แล้วทุกคนถึงกับผงะ ตกตะลึงตัวชา เมื่อเห็นภาพผู้ใหญ่กับเมียของแก ถูกฉีกเนื้อหนังจนเหวอะหวะ นอนตายเคียงคู่กันอยู่บนที่นอนที่มีแต่คราบเลือดแดงฉานสาดกระเซ็นกระจายติดตามฝาผนัง จนทั้งห้องมีแต่กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เจ้าปั่น พลานสม พึมพำในลำคอ แล้วพุ่งทะยานไปตรงประตูห้องที่คาดเดาว่าน่าจะเป็นห้องของชายหนุ่ม แล้วดันเปิดออกจนกว้าง แต่แล้ว เขาก็ต้องผงะถอยหลัง แล้วหันมาควักมือเรียกพลานแก้วให้เข้าไปหาทันที กลิ่นสาบเสือฉุนกึกเลย พลานแก้วพูดขึ้น หลังจากที่เข้ามายืนอยู่กลางห้องของเจ้าปั่น แต่ไอ้เสือสมิงที่เอ็งเพิ่งฆ่าตาย มันไม่ใช่เจ้าปั่นนี่ ข้าคิดว่า เด็กหนุ่มอาจถูกฆ่าตายไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไอ้สมิงมันสำแดงแปลงร่างเป็นเจ้าปั่น เพื่อเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วค่อยๆล่าเหยื่อกินไปเรื่อยๆและดูจากพฤติกรรมมันแล้ว มันน่าจะเก็บคนในบ้านไว้กินหลังสุด ซึ่งผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ หรือสงสัยอะไรเลย ดังนั้น เมื่อมันได้ยินว่าจะมีคนมาปราบมันจากปากผู้ใหญ่ ไอ้สมิง จึงไม่จำเป็นต้องเก็บชีวิตคนในบ้านไว้อีกต่อไป เฮ้อ ไอ้สมิงตัวนี้มันเจ้าเล่ห์ไม่เบา ดีนะที่เอามันอยู่ และหลังจากที่ทุกคนช่วยกันจัดพิธีกรรมทางศาสนาให้ผู้ใหญ่กับเมีย และเผาไอ้สมิงโหดเรียบร้อยแล้ว พวกชาวบ้านต่างร่วมแรงร่วมใจกัน ออกค้นหาร่างเจ้าปั่น ซึ่งพวกเขาแน่ใจว่า อย่างน้อย ก็ต้องมีโครงกระดูกเหลือให้เห็นแน่นอน และมันก็จริงอย่างคาด เมื่อชาวบ้านคนหนึ่งพบเห็นโครงกระดูกและหัวกะโหลกของมนุษย์ รวมถึงเสื้อผ้าขาดวิ่น ที่ทุกคนเคยเห็นเจ้าปั่นใส่อยู่เป็นประจำ ตกกระจัดกระจาย อยู่ตรงแนวชายป่า ที่มันชอบมาซุ่มยิงนก เอาไปให้แม่ทำกับข้าว และหลังจากสมิงร้าย ถูกกำจัดไป ก็ไม่เคยเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นอีกเลย และนี่ คือเรื่องทั้งหมดค่ะ